สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้หมอจอยมาทักทายกันยามเที่ยงค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาให้ดู feeling หลังจากที่คุณเปิ้ลก็เป็นผู้จัดการร้านเราอยู่ แต่ว่าคือนางเนี่ยกลัวการฉีดหน้ามาก แล้วก็กลัวเข็มมากถูกไหมเล่าไปว่าเรารู้สึกยังไงค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ คือตอนแรกอะค่ะที่อยู่ในห้องหมอเมื่อกี้คือแบบจะเป็นลมค่ะ
จะเป็นลมพูดเลย มือเย็น
ใช่ค่ะเพราะปกติคือเป็นคนที่แบบกลัวฟิลเลอร์แล้วก็คือไม่เคยฉีดเลยไม่เคยฉีดเลยจริงๆก็คือ
นะคะ เข้ามาอีก หมอว่าหมออยู่ตรงนี้ดีกว่า ฉันจะยืนตรงนี้แหละ
โอเค
อ่ะ พูดไป
ก็คือเคยฉีดแค่โบท็อกอย่างเดียวค่ะแล้วก็เมื่อกี้ก็คุณหมอฉีดไป
อือหืออือหือ ค่ะ
ก็ รู้สึกว่ามันจะแค่แบบ ตึงๆนิดนึงอะค่ะคุณหมอคือมันไม่ได้เจ็บเลย
ใช่ต้องบอกก่อน ใช่ค่ะ ก็คือพี่เปิ้ลบอกว่า คือตอนนี้หายกลัวแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหมอให้ดู before ค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ย อันนี้ไม่รู้มองเห็นชัดหรือเปล่าเนาะ คือจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ พี่เปิ้ลเนี่ยมีปัญหาคือร่องใต้ตาเนาะ มีร่องใต้ตา มีร่องแก้ม มีร่องน้ำหมากที่สำคัญเนี่ย คิ้วไม่เท่ากัน หน้าไม่เท่ากันนะคะ ข้างหนึ่งมันตกเนาะ ซึ่งข้างขวาข้างนี้จะเป็นข้างที่หน้าตกเยอะ ทำให้หน้าสองข้างเนี่ยดูไม่สมดุล 1เลยนะคะ ไม่สมดุล 2 ดูหน้าเบี้ยว แล้วที่สำคัญมากกว่านั้นน่ะ ที่มันแบบที่หมอคิดว่ามันดูแบบต้องแก้ด่วนน่ะ ก็คือว่าไม่ใช่ร่องนะคะ แต่เป็นฟีลลิ่งของหน้าหรือสีหน้าที่เราเนี่ยแสดงออกไปที่ใช้ชีวิตคือจะเป็นคนที่ดูหน้าเศร้า
อืม
หน้าเหนื่อยตลอดเวลา แล้วพูดเลยว่าอันเนี้ยโง่เฮงไม่ดีนะ คนที่หน้าเศร้าหน้าเหนื่อยตลอดเวลา ถ้าไม่เชื่อหมอ ถ้าคิดว่าหมอไม่ใช่หมอดูแต่หมอเป็นหมอ ก็ไปถามซินแสนะคะว่าคนที่หน้าเศร้าหน้าเหนื่อยดูไม่สดชื่นสดใสอ่ะ อันเนี้ยเป็นลักษณะของโง่เฮงที่ไม่ดี ซึ่งพูดเลยว่าหลังจากที่ปรับวันนี้หมอเลือกคือพี่เปิ้ลอาจจะต้องมีการแก้ปัญหาหลายอย่างเนาะ ถ้าเกิดว่าจะให้ชัดนะคะ เดี๋ยวหมอให้ดูตรงนี้เลยว่า จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเห็นโอ้โหแต่แล้วหนักเหมือนกันนะคุณเปิ้ลคุณเนี่ย นะคะ ถ้าเกิดว่าดูอย่างชัดเจนอันนี้คือหน้าหลังทำทันทีนะคะ เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เลยนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นหน้าก่อนทำ ถามว่าอันนี้ตั้งใจปั้นหน้าเศร้าไหม ตอบเลยว่าไม่ อันนี้คือทำหน้าสดชื่นที่สุดแล้ว เพราะว่าจะได้ฉีดหน้าฟรีนะคะ
หน้าธรรมดา
นี่คุณน้ำนิ่งบอกว่าหมอจอยสวยมากค่ะ ขอบพระคุณค่ะ บ้าตื่นมาก็เป็นอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่นะคะ หลอกนะคะ ก็คือว่าจริงๆอ่ะให้ดูคือหมอไม่อยากจะให้ทุกคนนะคะโฟกัสว่าร่องอันนี้ฉันลึก ร่องแก้มฉันลึก ฉันจะต้องเติมร่องแก้มหรือเปล่า หรือต้องเติมใต้ตาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรามาวิเคราะห์กันที่หน้าของคุณเปิ้ลเนี่ย จะเห็นว่าถ้าจะพูดถ้าอ่ะร่องตาก็มีร่องน้ำหมากก็มีใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าพูดโดยรวมสิ่งที่แย่สุดคุณต้องเลือกเป็นร่องแก้มถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนส่วนใหญ่ถ้าขาดการถูกวิเคราะห์หน้าเนี่ยก็จะบอกว่าหมอคะเติมร่องแก้มหน่อยหมอคะเติมร่องแก้มหน่อยนะคะ แล้วถ้าหมอบางท่านไม่ได้วิเคราะห์หน้าให้ ซื้อเสร็จปุ๊บปุ๊บปั๊บฉีดไปเลยเนี่ยสิ่งจะเกิดขึ้นคือ หน้าตรงนี้จะอูม แต่ feeling ของหน้าจะไม่เปลี่ยนไป หน้าจะดูเหมือนเดิมและไม่ได้สดใสขึ้นนะคะ หมอก็เลยบอกว่าการวิเคราะห์แบบนี้ผิด การวิเคราะห์จากร่องอะค่ะผิด คือการที่เราเป็นมนุษย์ถูกไหมคะ ร่องเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเต็มแน่น 100% แต่สิ่งที่เราจะต้องทำให้เกิดขึ้นคือสีหน้า feeling แววตานะคะ ที่จะต้องเปลี่ยนไป หมอจึงขอให้ทุกคนเนี่ยลองกลับมาโฟกัสว่าหน้าโดยรวมของเราเนี่ยสีหน้าเราเป็นอย่างไร ดูเศร้าดูหมองดูสดชื่นแบบนี้หรือเปล่านะคะ อันนี้จะเห็นว่า 1 คือตาตกนะคะ 2 คือแววตาดูเศร้า ใต้ตาดูคล้ำ หน้าดูตกดูห้อย ทำให้ดูไม่สดชื่น แล้วก็ไม่สดใส และที่สำคัญดูแก่กว่าวัยนะคะ มากๆเลย ซึ่งวันนี้ให้พี่เปิ้ลถืออันนี้ไว้นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ เมื่อกี้เนี่ยเราได้แก้นะคะ ในหน้าส่วนบน ทั้งหมดตรงนี้ไปเลยนะ แก้ตั้งแต่ขมับ คิ้ว ช่วงบริเวณตานะคะ กรอบหน้า แล้วก็ร่องแก้มนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นทันทีสำหรับพี่เปิ้ลวันนี้หมอบอกเลยนะว่าหมอใช้ฟิลเลอร์แค่3 cc เท่านั้นนะ แก้ทั้งขมับ แก้ทั้งยกหน้าที่หน้าตกหน้าเบี้ยวไม่เท่ากัน แก้ทั้งใต้ตา แล้วก็แก้ทั้งร่องแก้ม ซึ่งหลายคนอาจคิดว่าปัญหาในระดับเนี้ยจะต้องแบบโอ้ยเยอะแยะแน่นอนนะคะ พูดเลยค่ะว่าไม่นะคะ เทคนิคที่หมอใช้คือเราเน้นใช้ฟิลเลอร์น้อย แต่ว่าเราจะฉีดในจุดที่สำคัญที่ทั้งเติมเต็มและ lifting ทำให้ทันทีหลังจากทำนะคะ หน้าคุณเปิ้ลเนี่ยจะเห็นว่า 1 คือยกขึ้นทันทีนะคะ lifting effect เกิดขึ้น 2 คือ คิ้วสองข้างตาสองข้างที่ดูตกดูเศร้าดูเหนื่อยยกขึ้นนะคะ 3 คือร่องใต้ตาดีขึ้นทันทีเลย 80% และ 4 คือร่องแก้มตื้นขึ้น ที่สำคัญที่สุดนะคะ ที่ได้มากกว่าการที่ร่องต่างๆเนี่ยมันเต็มขึ้นเนี่ยคือการที่ใบหน้าทั้งหมดโดยรวมหมอให้ทุกคนโฟกัสดูที่ใบหน้าโดยรวมเลยนะคะว่าอันนี้คือหน้าก่อนทำพูดเลยว่าให้ดูใกล้ๆนะคะ ใบหน้าก่อนทำจะเห็นว่าดูเหนื่อย ดูเศร้า ดูไม่สดใส แต่อันนี้หลังทำทันที ซึ่งจริงๆเนี่ยเราทำทั้งฟิลเลอร์แล้วก็ทำโบท็อกไปนะคะ lifting แล้วก็ลดริ้วรอย ซึ่งตอนนี้แน่นอนว่าโบท็อกออกฤทธิ์เพียงแค่ 20% เพราะว่าตัวโบท็อกตัวใหม่อะค่ะ มันจะสามารถยกได้ทันทีแต่ออกฤทธิ์แค่ 10-20% เท่านั้น แต่หลักๆที่ 90% ทำงานอยู่ตอนนี้คือฟิลเลอร์นะคะ ที่ยกขึ้น แปลว่าอันนี้พูดง่ายๆว่าเป็นงานยังไม่เต็มที่ค่ะ 70-80% นะคะ หลังทำทันที จะเห็นว่าหน้าที่ดูเศร้าเหนื่อยโดยไม่ได้แอ๊บนะคะ นี่ก็ยังทำหน้าเหมือนเดิมอยู่ แต่ว่าสีหน้าดูสดใสขึ้น และที่สำคัญหมอให้โฟกัสและสังเกตเลยนะคะ เป็นธรรมชาติมาก ไม่เป็นก้อน ไม่มีรอยเข็ม ไม่มีรอยเขียวช้ำ และไม่ต้องพักฟื้นนะคะ และที่สำคัญใบหน้าดูไม่แปลก ดูไม่ผิดรูปจนเพื่อนทัก เพราะฉะนั้นนะคะ ใครนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของการความกังวลว่า ฉันเนี่ยรู้สึกหน้าไม่สวยหน้าตกหน้าเหนื่อยมีร่องเยอะต้องทำยังไงดีนะคะเสร็จแล้วพี่เปิ้ลขอบคุณค่ะหมอเองนะคะ มา
โอ้ยหล่น
ทำไม โอเคทีนี้เนี่ยเดี๋ยวหมอจะมาพูดให้ฟังเลยค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการประเมินหน้าเนี่ยค่ะสำคัญอย่างไรนะคะจะต้องขออนุญาตเริ่มจากการวิเคราะห์หน้าก่อนค่ะหนึ่งคือคุณจะต้องรู้ตัวก่อนว่าคุณมีใบหน้าดั้งเดิมเป็นแบบไหนนะคะและคุณเนี่ยอยากจะมีใบหน้าเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยพูดเลยว่าการฉีดฟิลเลอร์การเลือกฟิลเลอร์เนี่ยถามว่าสำคัญไหมนะคะตอบเลยว่าสำคัญมากแต่ส่วนนี้ขอให้เป็นความสำคัญที่รองลงมานะคะรองลงมานะคะการประเมินหน้าการตรวจวิเคราะห์หน้าและการนำผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับหน้าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะพูดเลยว่าหมอที่ไหนก็ฉีดฟิลเลอร์ได้แต่หมอที่ Dr.Joy Clinic ค่ะทีมแพทย์ที่เนี่ยจะถูก train ให้วิเคราะห์หน้านะคะตามปัญหาของลูกค้าโดย 1. แก้จากปัญหาดั้งเดิม 2. ใช้ยาน้อยไม่เน้นยาเยอะแต่ให้ผลลัพธ์และประสิทธิภาพสูงสุดเพื่ออะไรคะเพื่อที่คุณเนี่ยจะได้ดูหน้าเป็นธรรมชาติไม่ปลอมไม่มีส่วนที่นูนเป็นก้อนและที่สำคัญนะคะใบหน้าโดยรวม feeling ของหน้าคุณเนี่ยจะเปลี่ยนไปเหมือนคุณเปิ้ลเมื่อกี้ถ้าใครมาไม่ทันนะคะก็ไปย้อนดูได้ซึ่งหมอบอกเลยค่ะว่าตอนนี้แคมเปญที่หมอจัดอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นแคมเปญการแก้ปัญหาใต้ตาเพราะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าใต้ตาเป็นหน้าต่างของหัวใจถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีดวงตาที่สดใส ไม่เหนื่อยล้าไม่ลึกไม่ดำคล้ำและโทรมสำคัญมากแค่แก้ปัญหาในเรื่องของตาตกตาห้อยคิ้วตกคิ้วห้อยรอยดำและร่องลึกเนี่ยพูดเลยว่าแก้กันไม่จบนะคะเพราะว่าเป็นปัญหาที่คน 80% เจออยู่และที่สำคัญคืองานแก้แล้วโป๊ะเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นน่ะใครที่เคยไปทำหรือเคยไปแก้มาแล้วรู้สึกว่าแก้ไปปุ๊บเนี่ยหน้าดูปลอมนะคะคือองศาของแก้มผิดนะคะหรือเคยแก้ไปแล้วเนี่ยเจอเป็นก้อนเวลาเรายิ้มเราขยับหน้ามันมีอะไรบางอย่างเคลื่อนอยู่ข้างใต้และดูไม่เป็นธรรมชาตินะคะเพราะฉะนั้นปัญหาพวกนี้ไม่ต้องกังวลนะคะที่ Dr.Joy Clinic สามารถแก้ให้คุณได้ค่ะก็ยังไงนะคะถ้าใครสนใจที่อยากจะปรับรูปหน้าและดวงตาให้ดูสดใสขึ้นนะคะทักมาได้ที่ LINE @Dr.Joybeautyclinic นะคะและขอกระซิบว่า แคมเปญใต้ตาตามคุณแม่มิวกี้ปรายานะคะขายดีมากๆและจะหมดลงในสิ้นเดือนนี้นะคะคิดว่าถ้าใครยังลังเลยังรอตัดสินใจดูอยู่หรือหาข้อมูลเพิ่มเติมไม่ต้องไปงมค่ะทักมาได้ที่ LINE @drjoybeautyclinic และถามมาได้โดยตรงเลยนะคะเราจะให้ข้อมูลที่ถูกต้องและเที่ยงตรงเสมอและที่สำคัญค่ะสามารถนัดเข้ามาปรึกษาฟรีนะคะกับหมอจอยหรือว่าหมอท่านอื่นที่เป็นทีมแพทย์ของเราเลยเนี่ยได้ที่ Dr.Joy Beauty Clinic นะคะ อาคาร Q House ลุมพินีชั้น 2 ค่ะ ติดกับ MRT ลุมพินีเลย เดินทางสะดวกมากนะคะ และที่สำคัญงานใต้ตาเป็นงานแก้ระยะยาวนะคะทำ1ครั้งบางคนเนี่ยอยู่ได้ 12-18 เดือน ไม่จำเป็นต้องทำบ่อยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ อย่ามักง่าย อย่าถือเอาว่าใกล้บ้าน อย่าถือเอาว่าสะดวกนะคะ ให้เลือกที่ดีที่สุด เพื่อคุณเนี่ยจะได้แก้ปัญหาได้ตรงจุดจากหมอที่วิเคราะห์หน้าถูกต้อง และเลือกฟิลเลอร์ เลือกผลิตภัณฑ์ เลือกต่างๆเนี่ยที่เหมาะสมกับผิวคุณ ผลลัพธ์ที่คุณได้ก็จะเป็นธรรมชาติไม่โปะ และคุณก็จะรู้สึกมั่นใจและโหงวเฮ้งดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ โปรถึงสิ้นเดือนนี้นะจ๊ะที่รักรีบมาค่ะ ถึงวันนี้เดือนอะไรแล้วนะ สิงหาแล้วนะคะ ถึง 31 สิงหาคมนะคะ โปรจุกๆ ทักเข้ามาได้ที่ Line @Dr.Joy Beautyclinic ได้เลยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ปิด